รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตนายจำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K-Farm
เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ผมขอพาท่านมาที่เมืองมะขามหวานที่นี่มีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์เป็นหน่วยหลักในการสร้างเกษตรกรสร้างผู้ประกอบการภาคการเกษตรรวมไปถึงสร้างนักวิชาการเกษตรศิษย์เก่าที่นี่ประสบความสำเร็จมากมายเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาลัยกับสถาบันพระมหากษัตริย์รวมไปถึงเกษตรกรจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยครับ
ผมนายประเสริฐวงศ์โปธาผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ครับวิทยาลัยมีพื้นที่ 1,603 ไร่เดิมชื่อวิทยาลัยเกษตรกรรมเพชรบูรณ์หรือที่เรารู้จักกันในนามเกษตรหนองแสได้จัดตั้งเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2522 ส่วนในการจัดการเรียนการสอนวิทยาลัยเปิดทำการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส และนอกจากนี้นะครับยังมีหลักสูตรอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี หลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายหรือที่เรียกกันว่าทวิศึกษาและมีโครงการฝึกอบรมวิชาชีพเกษตรระยะสั้นครับการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นปวช มี 5 สาขางานดังนี้ สาขางานเกษตรศาสตร์ สาขางานพืชศาสตร์ สาขางานสัตวศาสตร์ สาขางานช่างกลเกษตร และสาขาใหม่น้องเรานะครับก็คือสาขางานธุรกิจเกษตร ระดับชั้นปวส มี 4 สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ และสาขาวิชาช่างกลเกษตร การจัดการเรียนการสอนตามโครงการมี 4 โครงการ 1. โครงการอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาชนบทหรือที่เราเรียกว่าอสกช 2. โครงการผู้ด้อยโอกาสศูนย์เรือนจำหล่มสักและเพชรบูรณ์ 3. โครงการผู้มีประกอบอาชีพและมีงานทำ 4. หลักสูตรฝึกอบรมวิชาชีพเกษตรระยะสั้น จุดเด่นของวิทยาลัย 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม และมีการสร้างนวัตกรรมทางวิชาการ ปี พ.ศ. 2560 แผนกวิชาพืชศาสตร์ได้จัดทำห้องเรียนเฉพาะทาง เป็นห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเห็ดและได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ จากการประกวดการจัดการเรียนรู้เทคโนโลยีเฉพาะทางอาชีวศึกษา แผนกวิชาสัตวศาสตร์ได้จัดทำศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุกรรมหอยน้ำจืด เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนนักศึกษา และผู้มีความสนใจที่จะได้เข้าศึกษาหาความรู้ ความภาคภูมิใจในวิทยาลัยเกี่ยวกับเกษตรกษัตริย์ วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ได้มีการจัดงานประชุมอกทวิชาการระดับหน่วย ระดับภาคและระดับชาติ โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์และทรงเสด็จพระราชดำเนิน เป็นองค์ประธานในการเปิดประชุมวิชาการระดับชาติ ในการเข้าร่วมประชุมวิชาการทำให้ผู้เรียนมีความตระหนักถึงความสำคัญของอาชีพเกษตร และได้ความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ ที่จะนำไปประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ภารกิจเหล่านี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมง ทุ่มเทเพื่อสร้างบุคลากรทางด้านการเกษตรของชาติในอนาคตพักโฆษณาสักครู่ครับ พายุโซนร้อนตาลัดและพายุโซนร้อนเซินกากระหน่ำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสกลนครมวลน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องตัวเมืองสกลนครและพื้นที่โดยรอบของจังหวัดสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยรวมเป็นจำนวนมาก
จากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายคือปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากรุนแรงนะครับที่ตกที่ในจังหวัดสกลนคร แล้วก็เกิดเหตุการณ์ทำให้อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเนี่ยตัวอาคารขาดนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำฝนจำนวนมาก กรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้เร่งรัดที่จะเข้ามาดำเนินการในการที่จะซ่อมแซมตัวอ่างห้วยทรายขมิ้นอย่างเร่งด่วนนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 20 กว่าวันในการที่จะปิดสันทำนบนะครับจากนั้นเนี่ยก็มี พระกระแสนะครับเรื่องของโครงการพระราชดำริให้ดำเนินการในเรื่องของการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นแล้วก็ดูแลชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในเรื่องของน้ำท่วมในครั้งนั้นนะครับ
ผลจากการดำเนินการก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้น ประโยชน์ที่ได้รับทำให้ราษฎรในพื้นที่มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรอย่างพอเพียง
หลังจากที่พัฒนาเขื่อนเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้น้ำก็อุดมสมบูรณ์ผลประโยชน์ที่ได้รับทำให้เกษตรกรมีการเพาะปลูกได้เพาะปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีแต่ก่อนทำแต่นาปีเดี๋ยวนี้ทำทั้งนาปีนาปังและปลูกพืชในฤดูแล้งปลูกพืชหมุนเวียนทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
พระมหากรุณาธิคุณด้านการชลประทานนั้น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงงานด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน โดยอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปัจจุบันอ่างเก็บน้ำแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและร่มรื่นแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียง สร้างอาชีพสร้างรายได้จำนวนมากให้กับพี่น้องประชาชน
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรซอล BAC เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
งานเชื่อมต้องยาวาต้า S13 เชื่อมง่ายสบายช่าง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์พัฒนาองค์ความรู้เรื่องการเพาะเห็ดอย่างครบวงจร จากเพาะไปจนกระทั่งถึงการแปรรูปเป็นเซรั่มเพื่อเสริมความงาม และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ น่าสนใจมากช่วง Modern College วันนี้เราภูมิใจที่จะพาท่านผู้ชมไปชมเรื่องราวเหล่านี้เชิญรับชมครับ
อาชีพการเพาะเห็ดเนี่ยเป็นอาชีพที่ เหมือนกับว่าในทางด้านการเกษตรเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่ทำได้ง่าย แล้วก็ควบคุมปัจจัยได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีความสนใจว่าถ้าเกิดเราจะมีห้องปฏิบัติการเนี่ยที่สามารถที่จะสอนได้ให้ครบทุกส่วนของการผลิตนะคะ เพราะว่าการเพาะเห็ดในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นอาหารอย่างเดียว มันเป็นทั้งอาหารเป็นยา แล้วก็เป็นเครื่องสำอางได้ แล้วก็ในการเพาะเห็ดบางชนิดเนี่ยมูลค่าของเห็ดเนี่ยมันสูงมากนะคะโดยเฉพาะเห็ดเป็นยาบางตัวนะคะอย่างเช่นเห็ดถั่งเช่าสีทอง เห็ดเยื่อไผ่หรือเห็ดนมเสือในปัจจุบันนะคะ ก็เลยมีแนวคิดที่ว่าถ้าเราสามารถผลิตสอนอะไรก็เขาผลิตแล้วเขาแปรรูปได้เนี่ยก็จะสามารถที่จะต่อยอดได้ในอนาคต จุดเด่นของการผลิตเห็ดครบวงจรอย่างนี้นะคะ คือโดยทั่วไปแล้วเกษตรกรเนี่ยเขาจะตัดส่วนทำอย่างเช่นฟาร์มไหนที่เขาจะทำเชื้อเห็ดเขาก็ทำเชื้อเห็ดอย่างเดียว เสร็จแล้วบางฟาร์มเนี่ยก็ทำก้อนขาย บางฟาร์มก็จะเอาก้อนเห็ดเนี่ยไปเปิดดอก ถ้าเกิดไปเปิดดอกขายดอกเห็ดอย่างเดียว เขาก็จะทำเป็นส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีการค่อยมีการแปรรูป ในที่นี้ปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากการที่มีผลผลิตล้นตลาด แล้วก็ไม่สามารถแปรรูปได้ นะคะทำให้สิ่งที่เขาควรได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถสอนเด็กแล้วก็สามารถสอนเกษตรกรให้เขาสามารถที่จะแปรรูปได้เนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพได้ดีกว่าที่จะทำเป็นแยกส่วนไป การทำเห็ดครบวงจรอันนี้นะคะเราก็จะเริ่มตั้งแต่การที่เราทำเชื้อเห็ดนะคะก็จะมีห้องปฏิบัติการแยกเชื้อเห็ดแล้วก็สอนให้นักศึกษาเนี่ยแล้วก็เกษตรกรเนี่ยแยกเชื้อเห็ดจากดอกเห็ดให้เขารู้ว่าเชื้อเห็ดมาจากไหน เสร็จแล้วก็ผลิตเชื้อเห็ดนะคะมีโรงปฏิบัติงานที่จะใช้ทำก้อนเห็ดผลิตก้อนนะคะแล้วก็โรงปฏิบัติงานที่จะเอาไปเปิดดอกนะคะแล้วก็เอามาแปรรูปผลิตผลที่ได้ไปแปรรูป การผลิตดอกเห็ดเนี่ยเราจะมีทั้งในรูปแบบของเห็ดเป็นยาเลยนะคะ ซึ่งสามารถทำในห้องปฏิบัติการได้แล้วก็เห็ดที่ใช้ในโรงเรือนนะคะทั้งกลางแจ้งนะคะแล้วก็โรงเรือนปิดแล้วก็โรงเรือนเปิดโรงเรือนปิดเราก็ใช้โรงเรือนเป็น EVAP 1 โรง EVAP คือโรงเรือนควบคุมบรรยากาศได้1โรงนะคะแล้วก็เป็นโรงเรือนที่ปกติธรรมดานะคะซึ่งเกษตรกรทั่วไปใช้เนี่ยอีก1โรงเสร็จแล้วก็จะมีโรงเรือนที่เป็น Open Air เนาะที่ไม่ควบคุมนะคะสำหรับเห็ดที่ใช้การเปิดดอกแบบกบฝังก็อีก1โรงเสร็จแล้วเราก็เอาผลผลิตที่ได้มาแปรรูปในห้องปฏิบัติการนะคะก็มีทั้งแปรรูปเป็นอาหารนะคะแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายนอกเป็นเครื่องสำอางเป็นสบู่เป็นเซรั่มนะคะบำรุงผิวนะคะเนื่องจากเทรนด์ในยุคปัจจุบันเนี่ยนักศึกษาเนี่ยถ้าเป็นอาหารเนี่ยเขาก็จะเฉยๆถ้าเป็นไอ้พวกนี้เขาจะรู้สึกตื่นเต้นการที่ทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะให้เด็กนักศึกษาเนี่ยเขาสนใจมากขึ้นแล้วก็ตื่นเต้นในการเรียนนะคะ
วัวเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์สร้างเกษตรกรที่มีความรู้ความสามารถเรื่องวัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัวนม สร้างจนกระทั่งเป็นผู้นำของภาคเกษตร เป็นผู้นำชุมนุมสหกรณ์นี่คือเพชรเม็ดงามที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ภาคภูมิใจ ผมอยากพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของเขาศิษย์เก่ารุ่นที่2ประสิทธิ์ผิวอ่อน ผู้ที่มีความสามารถเรื่องวัวเป็นการเฉพาะเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ค่ะ มาพบกับคุณประสิทธิ์ ผิวอ่อนศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรรุ่นที่2ค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณประสิทธิ์ค่ะ เจ้าของฟาร์มโคนมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประสิทธิ์
สวัสดีครับนะผมก็คือประสิทธิ์ผิวอ่อนนะครับเป็นศิษย์เก่ารุ่นที่2เรียนอยู่ที่นี่ก็5 ปีนะจบปวส.หลังจากนั้นก็ไปทำงานส่วนตัวนะก็คือขั้นแรกก็อาชีพมันก็หลายอย่างนะครับไอ้ปลูกผักนะปลูกยาสูบต่อมาก็เลยมีความคิดนะว่าทำอะไรดีก็เริ่มที่จะหาอาชีพใหม่นะเพราะว่าจากที่เราปลูกยาสูบปลูกถั่วปลูกผักนะผมก็เลยเปลี่ยนใหม่พอดีโครงการโคนมเนี่ยมันมานะเริ่มจับกลุ่มเพื่อนๆพี่น้องทั้งลมสักทั้งลมเก่าแล้วก็เขาค้อและเพชรบูรณ์ก็เลยตั้งเป็นสหกรณ์โคนม เพชรบูรณ์
ทราบว่าพี่เป็นประธานด้วยใช่ไหมคะประธานโคนม
ก็ ได้เป็นประธานอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
พี่มองทิศทางในอนาคตในการเลี้ยงฟาร์มโคนมของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังไงบ้างคะ
ในตอนนี้นะแนวความคิดเด็กรุ่นใหม่นะครับมีความสนใจนะก็ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ 5-6 ฟาร์มนะก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่เลยอายุ 20 กว่าปีเนี่ยจากที่บางคนก็ไปทำงานบริษัทผมสุดท้ายเขากลับมาแล้วตอนนี้เขามาเริ่มทำฟาร์ม นะนี่ก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็คือเราก็ให้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงการรีดการทำความสะอาดอะไรทุกอย่างเราก็ พาเขาทำ
พี่ฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะทำฟาร์มโคนมที่จบจากวิทยาลัยเกษตรแล้วอยากจะเปิดฟาร์มโคนมพี่ออสมีเทคนิคหรือวิธีการ อยากจะบอกน้องๆยังไงให้ประสบความสำเร็จ
นะถ้าน้องๆนะครับมีจุดประสงค์นะหรือว่าอยากจะเลี้ยงนะขั้นแรกนะอย่างน้อยๆก็คือไปดูที่สหกรณ์ก่อนขอความรู้พื้นฐานนะในหลักการเริ่มต้น
โอเคค่ะขอขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากที่สละเวลามาพูดคุยกับมู่ในวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
K-Farm ฟาร์มทันสมัย สืบสานเกษตรกษัตริย์ไทย ส่งอาหารปลอดภัยไปทั่วโลกคำว่าอาหารปลอดภัยมีความสำคัญยิ่ง แนวทางที่ใช้ในปัจจุบัน คือแนวทางเรื่องของเกษตรอินทรีย์ กูรูเกษตรวันนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ คัดสรรบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเกษตรอินทรีย์เป็นการเฉพาะ นั่นคือคุณสุกมลจิตสมรจะมาให้แนวทางเรื่องการสร้างประเทศด้วยเกษตรอินทรีย์เชิญรับชมครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยอยากให้เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งระบบ แต่ในการทำเกษตรอินทรีย์ทั้งระบบเนี่ยอาจจะเริ่มต้นโดยที่ในบางกลุ่มอาจจะผลิตแบบปลอดภัย ในกระบวนการการผลิตนอกจากเริ่มต้นผลิตแล้วจะต้องมีการรับรองมาตรฐานการผลิตด้วย ซึ่งมีการรับรองมาตรฐานแบบปลอดภัยก็คือ GAP ใช่ไหมคะ โดยกรมวิชาการเกษตร และก็ Organic Thailand นอกจากนั้นแล้วเรายังมีการรับรองมาตรฐานแบบมีส่วนร่วม ซึ่งเราเรียกว่า PGS ซึ่งมีหลาย ๆ หน่วยงานที่เข้ามาทำให้เราเกษตรกรเนี่ยมีการรับรองมาตรฐานเพื่อนำไปสู่การจำหน่ายที่ได้รับการเชื่อถือ อันนี้พวกเราก็ได้ขับเคลื่อนมา 2-3 ปีแล้ว แล้วก็น่าจะครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดภายในปีนี้ ในการที่เราทำการเกษตร ใครๆก็อยากที่จะขายผลผลิตของตัวเองได้ใช่ไหมคะนี่คือเกษตรกร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราผลิตแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตลาดเป็นตัวเดินในการผลิต ดังนั้นเกษตรกรก็มีการรวมกลุ่มกันนะคะในรูปของวิสาหกิจชุมชน แล้วก็ทางจังหวัดผลักดันให้ถึงในระดับของเป็นสหกรณ์ในขณะนี้เรามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และมีสหกรณ์ที่ผลิตผักทั้งแบบปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ออกสู่ตลาดแบบต่อเนื่องทุกวัน แล้วก็เกษตรกรในกลุ่มอื่นที่ยังทำเคมีอยู่ ก็จะพบปัญหาว่าผลผลิตของตัวเองเนี่ยราคาจะตกต่ำบ้างขึ้นสูงบ้างนะแต่ เขาจะมองย้อนมาเห็นของพวกเรากลุ่มตัวอย่าง เรื่องของการตลาดเรื่องของราคาไม่ได้รับผลกระทบเลย แม้กระทั่งเหตุการณ์โควิดต้องการอาหารของผู้บริโภค ผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนเลย เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรส่วนใหญ่หันมาทำเกษตรอินทรีย์กันมากขึ้น
หากเกษตรกรทุกคนที่ผลิตอาหารหล่อเลี้ยงคนทั้งโลกมีความสำนึกร่วมกันว่าสิ่งที่เราผลิตคือสิ่งที่เรารับประทานเองวันนั้นอาหารปลอดภัยเกิดขึ้นทั่วโลกแน่นอนพักโฆษณาสักครู่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำก่ำจังหวัดนครพนมและที่สำคัญที่สุดณจุดที่ผมยืนแห่งนี้เป็นจุดที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ท่านได้พระราชทานแบบร่างในการก่อสร้างแบบร่างที่ว่านี้คือตัวยึกยือได้ส่งพระราชทานแนวพระราชดำริให้จัดทำโครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นณสถานที่แห่งนี้เป็นที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำธรณิตนฤมิตและวันนี้กลายเป็นโครงการที่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครและนครพนมได้ประโยชน์ วันนี้โครงการนี้มีประตูระบายน้ำและการบริหารจัดการให้ก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนรุ่งโรจน์ชูทองเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้และทำงานอย่างใกล้ชิดกับประชาชน
โครงสร้างของโครงการดังกล่าว มีประตูระบายน้ำทั้งหมด 7 แห่ง รวมความจุของแหล่งน้ำ 7 ประตูระบายน้ำนะครับ มีความจุ 50 ล้านลูกบาศก์เมตร ตลอดความยาวของลำน้ำก่ำระยะความยาว 123 กิโลเมตร นอกจากนี้นะครับยังมีการก่อสร้างระบบคลองส่งน้ำชลประทาน ได้ดูแลน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดทั้งปี รวมพื้นที่ดูแลนะครับกว่า 165,000 ไร่
ตัวอย่างของเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มีเป็นจำนวนมากก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องในละแวกนี้อย่างไรเชิญรับชมครับ
อันนี้ก็คือผลผลิตการปลูกนะครับสลัดอยู่ในโดมเนาะเราสามารถสิปลูกได้หลายๆรอบแต่ละปีนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำถ้าเรามีน้ำก็บ่เกิดประโยชน์นะครับแต่น้ำได้มาจากไสได้มาจากของโครงการพระราชดำริที่เพิ่นพระราชทานมาให้เราได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับคุ้มค่า
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะ แท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็วแม่นยำลดการสูญเสียระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่ายสะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สบู่ BK ใบบัวเบิกทีทีออยวิตามิน C and E ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งเบิด อยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าจะเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดละครับ มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ทั่วประเทศ
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้า
่
นี่มันอุปกรณ์จาก HIP ทั้งนั้น ไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
หอยน้ำจืดเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่แน่นอน วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ก้าวเร็วมาก วันนี้ศึกษาเรื่องหอยน้ำจืด นานาพันธุ์นานาชนิด เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาการเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจในอนาคต ช่วง108นวัตกรรม อยากพาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวของหอยที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์เชิญรับชมครับ
ครั้งแรกเลยได้รับแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระนิธิถาเคยไปอ่านบทความ และท่านดำริว่าสรรพสิ่งทุกอย่างเราควรจะอนุรักษ์เผอิญตัวเองจบทางด้านประมง ก็เลยสนใจทางสัตว์น้ำแล้วมีสัตว์น้ำอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก เพราะว่าดูแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครเข้าไปศึกษาวิจัยกับชีววิทยาของเขา ก็เลยสนใจเรื่องหอยน้ำจืด แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน สังเกตดูว่าแหล่งน้ำที่ตัวเองเคยไปหาเนี่ยสัตว์น้ำตัวนี้น้อยลงมาก โดยเฉพาะในวิทยาลัยของเราวิทยาลัยเกษตรเพชรบูรณ์นะคะ คือน้อยลงมาก ครั้งแรกก็เลยให้เด็กศึกษาสำรวจในพื้นที่ของวิทยาลัย แล้วก็พบว่าหอยน้ำจืดตัวนั้นนะคะ หายไปจริงๆ เราก็เลยเริ่มต้นวิจัยเรื่อยมา แล้วก็เท่าที่สังเกตนะคะ เท่าที่วิจัยมา 4-5 ปีนี้ส่วนหนึ่งก็คือสภาพแหล่งน้ำมันเปลี่ยนไป โดยเฉพาะแม่น้ำป่าสัก เพราะว่าช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยน้ำมันค่อนข้างไหลแรง แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้หอยน้ำจืดบางชนิดไม่สามารถขยายพันธุ์ได้ พอปีต่อมา 2560 ก็ได้รับการสนับสนุนจากโครงการของพระเทพ แล้วก็ได้ศึกษาแม่น้ำป่าสักทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็พบว่าหอยบางตัวก็หายไป แล้วเราก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนเรื่อยมา จนปัจจุบันปีนี้นะคะ 2564 ได้รับงบสนับสนุนเพื่อให้ทดลองเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์เพื่อปล่อยลงในแหล่งน้ำส่วนหอยที่เราเอามาทำผลิตภัณฑ์สืบเนื่องมาจากว่าจากที่เราการที่เราสำรวจเราไปพบว่าพบเปลือกหอยจำนวนมาก ซึ่งชาวบ้านเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเอามาทำอย่างอื่นได้ดีกว่าที่จะเอาไปบดให้ไก่กิน ก็เลยมาทดลองให้นักศึกษาศึกษาเรื่องการแกะสลัก สิ่งแรกเลยที่เราอยากเผยแพร่ก็คืออยากปลูกจิตสำนึกในเรื่องการอนุรักษ์พันธุ์หอยที่อยู่ตามแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เพราะว่าอยากให้หลายคนทราบว่าการที่เราปล่อยสารเคมีลงแหล่งน้ำเนี่ยมันไม่ได้มีผลแค่ปลา มันมีผลไปถึงกุ้งถึงหอยที่อยู่ในแหล่งน้ำ อันที่สองก็คืออยากให้รู้ถึงคุณค่าของเหลือใช้บางสิ่งที่บางทีเราอาจจะนึกไม่ถึงเอาไปเพิ่มมูลค่าเพื่อเป็นเศรษฐกิจในครัวเรือนได้
นี่คือสาระดีๆที่ท่านสามารถติดตามได้ผ่าน K-Farm ทุกวันศุกร์วันนี้กราบขอบพระคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบูรณ์ขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทุกท่านขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมที่กรุณาให้เกียรติรับชมรวมไปถึงกดไลค์กดแชร์สาระดีๆในช่องเพจดร.สุภชัยศรีล่าและ YouTube ช่อง K-Farm TV วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร 020534588 ID Line 0656218686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร 0830891818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
สาดเป็นสายพรายพริ้วเที่ยวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเลื่อมลายพรางพรายนับพา ยามเมื่อฝนมา